ปิดแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมกับวันใหม่นะครับมาอยู่ที่ลิโด้นะครับ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง Tana and Everyhis นะครับ
ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง Tana and Everyhis นะครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยผมพลาดโอกาสนะครับที่จะได้มาดูคนใหม่ร้องเพลงเพราะว่าผมไปทำงานที่ต่างจังหวัดมาครับทุกคนบอกว่าผมทำไมถึงไม่ยอมมาดูน้องอ่ะเพราะว่าผมไปอยู่ภาคใต้มาประมาณ 4-5 วันใช่ป่ะเทปที่แล้วก็โอ้โหนั่งบ่นผมยับเลยว่าทำไมไม่มาโน่นนี่นั่นวันนี้ดูคนอื่นดิบอยหนีไปเที่ยวซะแล้วพัดไปกับเพื่อนแล้วไม่ยอมมาเชียร์น้องแม่กำลังมาแม่กำลังมาซึ่งวันนี้เนี่ยเมื่อสักช่วงบ่ายมี sound check ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวภาพขึ้นไว้ให้
ไม่รู้ทำไมฉันนอนไม่หลับเดี๋ยวฉันเอาแต่ใช้โทรศัพท์
อีกสักประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาทีเนี่ยน้องก็ต้องขึ้นเวทีแล้วขึ้นไปโชว์แล้วตอน 6 โมงตรงนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเฮ้ยไม่พูดเฮ้ยลืมอ่ะไปอยู่ในนี้ด้วยเอ้าพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย เฮ้ยคราวที่แล้วอ่ะฝนตกเล่นข้างบนใช่ป่ะวันนี้คนเยอะกว่ารอบที่แล้วอีก 20 เท่า ไหวไหม ไหวไหม
ไม่พูดเลยมานี่เขามานี่
ไหวไหมเร็ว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 ฮะมังอะไรอ่ะสุดยอดเราอ่ะมั่นใจมากอ่ะลองซ้อมแบบเบาๆท่อนฮุก1 ครั้งท่อนฮุก1ฮุกเร็วๆอ่ะทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรซ้อมซ้อมเร็ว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  เร็วสิ อย่างนี้คุณจะกล้าขึ้นไปโชว์เหรออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปดูวันใหม่บนเวทีเลยนะครับทีเดียวเลยโอเคไปตรงนู้นเดี๋ยวตามไปตรงนู้นกันไปไปเลย ไปเลย ไป สวัสดีครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์วันใหม่วันนี้มี5 คนครับใช่ป่ะมี5 คนเนี่ยที่เป็นกองเชียร์ ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรนี่คงแบบตื่นเต้นอยู่ทำไม่ได้หรอกมั้งใช่ไหมใช่ไหมทำได้ทำได้เดี๋ยวรอดูนอกกันไป
ใช่ใช่นี่ อ่ะพร้อมนะพร้อมนะอ้าวหนึ่งสองสามสี่
พร้อมไหมพร้อมไหม
แม่นละแม่นละเข้าเพลงเลยดีกว่าเพลงต่อไปนะครับบอกหน่อยครับ
พร้อมไหม คุยก่อนพร้อมไหมพร้อมไหม
หนึ่งสอง
ฮะ ทำไมอ่ะตื่นเต้นเหรอ พร้อมไหม พร้อมมากๆ
คนเยอะมาก
เรียกว่าเทรนก่อนที่จะขึ้น พี่คนนี้คือ เห็นไหมล่ะมันเห็นหน้าฉันอยู่
ไปไม่แน่ใจ
เต้วงมีนครับมาเป็นเรียกว่าโค้ชให้วันใหม่
พี่หน่องคราวที่แล้วเขาให้กำลังใจอย่างแบบเต็มเปี่ยมเลยนะวันนี้มีแค่พี่หน่องคนเดียวกำลังใจจะพอหรือเปล่า
อ๋อเป็นเพลงที่ ยังคง
โอ้โหนี่ผมเรียก
เป็นเพลงสนุกอยู่
กำลังพลผมมาแล้วนี่เห็นไหมคนเยอะแยะหมดอันนี้จ้างมาทั้งนั้น
แต่อันนี้เป็นเพลงน่ารักจนแบบเรายิ้มไม่ไหว แบบเราแบบใช้ชีวิตยากอะ
จ้างมาเลย
จ้างมาทั้งนั้น รอบที่แล้วมีพวกเฮบอยมีต้าเหนิงวีเจเจมีชาวมาใช่ป่ะ
ทำให้ชีวิตเราลำบากนะครับ ก็ถ่ายเพลงนี้แล้วแท็กเขานะครับบอกว่าดีมากดีเนาะ
อันนั้นอ่ะ คือ อันนั้นมาด้วยใจอันนี้มาด้วยตังค์
อยากให้มีเพลงมาอีก
จ้างมาล้วนๆวันใหม่แว่นใคร อ๋อแว่นพี่เขาเหรอเอาโชว์ดิใส่โชว์ดิ
ร้องได้ช่วยร้องได้นะครับ
ใส่ขึ้นไปร้องเลย
เป็นใคร
นี่ครับ วันนี้ครับ คุณแม่มาครับ รอบที่แล้ว ขาดผมกับแม่ รอบนี้มีแค่ผมกับแม่นะฮะมาแค่สองคน แม่ไม่แอบเชียร์ห่างๆแอบเชียร์ห่างๆ
เอาที่ซ่อนตัวฉัน
อันนี้ได้ซ้อมกับน้องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซ้อมเพลงไปแล้วค่ะ
นี่มาคุยแทนแล้วเหรอ พร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม ทำไมไม่
สุดท้ายขอร้องพร้อมกันดังๆนะครับทุกคน
ดีใจแบบยก แชร์เลยอ่ะ พร้อมพร้อม พร้อม สุดๆวันนี้มีกำลังใจเพิ่มอีกคนหนึ่งวันใหม่ใช่ไหม ให้กันเองบนเวทีให้กำลังใจให้กำลังใจกันมา ใช่ไหม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นแล้ว น้องๆตื่นเต้นเราไม่ตื่นเต้นเพราะเราประสบการณ์เยอะ ไม่ใช่เราไม่ได้ขึ้น
อย่ายืนหลังค่อมนะลูกนะ ตอนออกไปอ่ะยืนหลัง
ครับ ครับ
เดี๋ยวน่าจะสักพักน่าจะลงมาค่ะ พี่เอ้ย
อยากเจอพี่เอ้ยที่ร้องเพลงเกินปุยมุ้ยมาด้วยแล้วใหม่บอกว่าอยากเจอมากอยากเจอเกินปุยมุ้ยเขิน เขินเกินปุยมุ้ยเป็นโค้ชนะ ฮะวันนี้
Mercury Goldfish นะไปติดตาม
วันใหม่ เดี๋ยวเวลาขึ้นไปเนี่ย
วงนี้ได้น่ารักมากนะครับมีของขายด้วยนะครับ
ห้ามมายืนตัวนิ่งๆนะเข้าใจไหม
Mercury Goldfish ด้านขวามือทุกคนนะ
เข้าใจไหม
ก็ เดี๋ยวจะมีโชว์จาก
แล้วก็ ห้ามมายืนตัวนิ่งๆนะยืนแล้วก็แบบ
กิลนา แพซัน
ขึ้นย้ายขึ้นตัวแล้วก็ยก
แล้วก็น้องวันใหม่นะครับ ใครรอก็อีกสักครู่เดี๋ยวกำลัง set up นะครับ
มือ แล้วก็ร้องแบบเต็มที่แล้วก็ยิ้มแย้ม เนี่ยยิ้มแย้มใช่ไหม
โอเคนอกจากแพรซันกิลนาแล้วก็วันใหม่นะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะมี
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมยิ้มแย้มยิ้มแย้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไมกุ๊กนะครับไมกุ๊กมีใครมารอไมกุ๊กไหมครับ
รวมพลังรวมพลังรวมพลัง
มีไหมมีไหมมี นะครับไมกุ๊กนี่จะ
รวมพลังแล้วดิรวมพลังเร็ว
มาโชว์ตอนประมาณ
สู้
6 โมงมายืนรอได้นะครับ
น้องบอกว่าอยากรวมพลังอ่ะ
โอเคครับ
มาเร็ว
เดี๋ยวสักครู่นะ
เร็วรวมพลังเร็ว เฮ้ย ไม่เห็นได้พลังเลยวันใหม่
ได้ครับได้ครับได้ครับโดด้วยแล้วก็ไมกุ๊กด้วยใช่ไหม
คนมาดูเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเข้าไปนะ
สามารถไป
สู้ๆนะ
หยิบจับไปดูสินค้าได้นะครับผม
ไม่ได้ช่วยเลย สู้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 ทุกคนบอกว่าพร้อมมากพร้อมมากๆแต่ว่าก็ตื่นเต้น
พี่เดินไปมานะฮะ แวะมาก่อนนะ
นะ
โอเค
ทำมัดย้อม
เจอกันนะครับ
เดี๋ยวมาเริ่มนี่ เดี๋ยวจะมีก่อนมาใหม่เพลง1 2 3เพลง4 5เพลงก่อนใหม่5เพลงแล้วใหม่เพลงที่6เพลงที่7
ไหนอะ
หนักนะหนักนะดีๆนะหันมา จับดีๆจับดีๆก่อนจับดีๆก่อนจับงี้ ดีๆนะล่วงนะหนักไหม คืนเหรอเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิทำอะไรทำอะไรทำอะไรนี่กลัวล่วงกลัวล่วงแต่กล้องบอกกลัวล่วงคืนไหมคืน คืนคืนคืนแต่ว่าไป นั่งโน้นนะ โอเคไหม
ก็วันนี้แทนมีแขกรับเชิญด้วยนะคะน้องน่ารักมากๆเลยค่ะขอเสียงตบมือให้น้องวันใหม่หน่อยค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
เอาไมค์ใกล้ไมค์ใกล้
ได้ยินไหม
แค่น่ารักมาตลอดและน่ารักมากขึ้นทุกวันไม่ให้ฉันเขินได้ไง Damage คิวขนาดนี้
แค่ได้มองตาเธอไม่ถึงวินาทีก็ละลาย แกเล่นน่ารักไม่เกรงใจฉันเลย ชาดาชาดา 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 ดาดา เอะเธอชอบมาทำตลอดว่าฉันนั้นเป็นอะไรแต่ก็ลองแน่ใจทุกครั้งที่เธอหันมาเธอไม่ต้อง worry ได้ไหมเพราะฉันนั้นไม่ได้เป็นอะไรในเวลานี้ Everything is fine เธอนั้นไม่ได้ทำผิดฉันไม่ได้ไม่พอใจกับการที่ได้เจอเธอในวันนี้แต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร แค่น่ารักมาตลอดและน่ารักมากขึ้นทุกวันไม่ให้ฉันเขินได้ไง แบบไม่ชอบแค่ขนาดนี้ แค่ได้มองตาเธอไม่ถึงวินาทีก็ละลาย แค่เล่นน่ารักไม่เกรงใจฉันเลย ชาดา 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 ดาดา กลัวเธอนั้นจะเข้าใจผิดไปว่าฉันไม่ชอบเธอ รู้ไหมที่ฉันมีอาการชอบทิ้งระยะให้เธอเสมอ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบเธอ แต่ความจริงแล้วคงเป็นเพราะว่าฉันนั้นชอบเธอมากไป ก็แค่น่ารักมาตลอดและน่ารักมากขึ้นทุกวัน
ฉันไม่ชอบขนาดนี้
แค่ได้มองตาเธอไม่ถึงวินาทีก็ละลาย
ก็ละลาย แค่น่ารักมาตลอดและน่ารักมากขึ้นทุกวัน ไม่ให้ฉันเขินได้ไง damage สองคิ้วขนาดนี้แค่ได้มองตาแทบไม่ถึงวินาทีก็ละลาย แค่เล่นน่ารักไม่เกรงใจฉันเลย แค่เล่นน่ารักจนฉันก็แก่เลย อยู่ๆช่วงนี้ไม่รู้ฉันเป็นอะไร เปิดดูซีรีส์เรื่องไหนไม่เห็นไม่ฟินเลย นอนดูออกปาส่งยิ้มให้กันฉากไหนก็ไม่ทำให้ฉันหวั่นไหวทำไมเหมือนหัวใจฉันหายไป
ฉันไม่ได้มีแอบถ่าย ติดเอาไว้ที่ตรงหัวใจ ก็เลยไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ ก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่า
เธอที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืน
ไม่รู้ทำไมฉันนอนไม่หลับนี่ฉันเอาแต่ใช้โทรศัพท์เลื่อนไปงั้นงั้นจนมาสะทักตอนที่เธอพบเธอนี่เพราะว่ามี something ใช่ไหมทำไมฉันต้องรู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่เห็นเธอ
ฉันไม่ได้มีแอบถ่ายติดเอาไว้ที่ตรงหัวใจ แต่พอจะรู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน เพราะกันมา
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ
ก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ
หรือว่าจะขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่า
เธอที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าจะขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่าเธอที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืน ฉันไปหรือเปล่า เธอที่เธอก็ไม่เป็น ช่วยเก็บไว้ไม่ทวงใจมันหายสงสัยจะหยุดที่เธอก็ใจมันหายแล้ววันที่ฉัน พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่า ถ้าเธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืน ใจมันหาย ใจมันหาย ใจมันหายอยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรแค่ฉันยอมให้เธอฉันไม่เอาคืน ขอบคุณค่ะ ขอเสียงตบมือให้น้องวันใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ค่ะก็ยังไม่จบนะคะยังเหลืออีก2เพลง
ห้องนี้แทบไม่ตื่นเต้นเลย
ทำไมอ่ะ เพราะว่ามีคู่เหรอมีคนมาช่วยร้องให้เรียบร้อยนะฮะวันนี้ก็มาขึ้นคอนเสิร์ตครับน้องๆสองคนนะจะมีทำเพลงด้วยกันเพลงเป็นไงดีไหม
สุดยอดค่ะ
อ้าวสุดยอดค่ะ เอาไว้ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะ
ฝากติดตามเพลงที่เราทำด้วยกันนะคะได้ที่ช่อง YouTube Kiddo Records ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เชิญน้องมาให้มาร้องเพลงร่วมกันเนาะ
ก็ดีใจเหมือนกันที่ได้น้องวันใหม่มาร่วมร้องด้วย
ดีไหมน้องร้องดีไหม
ดีมากค่ะอุ้ยน้องเก่งมากตอนแพรอายุเท่านี้ยังไม่ได้เท่าน้อง
เอาเหรอ โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอให้น้องฝึกเยอะๆอยากเสียงดีเหมือนพี่แพรไหม นะ
โตไปเก่งแน่นอน
แน่นอนแน่นอนยิ้มขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอเค รอชมกันได้นะครับ MV นะฮะเป็นที่เพลงของวันใหม่นะฮะกับแพรซันเนี่ยกับน้องแพรซันเนี่ยไป ยังไม่ถ่ายแต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าไปอัดเพลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมสนุกไหมสนุกเยี่ยมไหมนะสนุกเยี่ยมเลยไหมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแล้วก็กดเรียกว่าสรรเสริญนะด้วยคอมเมนต์นะด้วยคอมเมนต์นะบอกว่าหน่องสุดยอดที่ชายคนประเสริฐพาน้องคนเดียวมาร้องเพลงที่มันเพราะสุดๆถูกต้องไหม มัดย้อมโอเคไปวันนี้น่าจะเท่านี้เผื่อเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามี ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact เราจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งใช่ไหม บายทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบายบายเราจะพูดอะไรวะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
พูดไปแล้ว
บ๊ายบาย
บายบายทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
อ๋อ อ้าวเดี๋ยวแล้วอ่ะ น้องวันใหม่เต้นได้อยู่แล้วใช่ไหม สุดยอด
เป็นล้านรอบ
เฮ้ย
ร้องทั้งวัน
ขอบคุณมากค่ะ
อย่างนั้นเลย
แล้วตอนนั่งปิด